ดึกๆแบบนี้เสียงไมค์มันจะนุ่มเป็นพิเศษนะ เหมือนมันชวนให้คุยเรื่องยาวๆได้โดยไม่ต้องรีบ
เออจริง แถมเรื่องวันนี้ก็เหมาะกับเวลานี้มาก เรื่องราชวงศ์ไทยก่อนที่คำว่าประเทศชาติจะเกิดขึ้นเนี่ย ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่พอเล่าจริง ๆ มันใกล้ตัวกว่าที่คิด
ใช่ หลายคนชอบนึกว่าประเทศมันมีมาตลอด เหมือนแผนที่โลกที่เราเห็นในห้องเรียน แต่จริงๆ ในอดีตคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
เขาไม่ได้คิดว่านี่ประเทศฉัน แต่คิดว่านี่แผ่นดินของใครมากกว่า
เออ ประโยคนี้โคตรสำคัญ แผ่นดินของใครไม่ใช่ชาติของใคร
ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนอยุธยา ก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำ โครงสร้างสังคมมันไม่ได้ยึดกับเส้นเขตแดน แต่ยึดกับตัวคนโดยเฉพาะเจ้า
เหมือนแผนที่ในหัวคนสมัยนั้นไม่ได้เป็นเส้นตรงๆ แต่เป็นวงๆ ใช่ไหม
ใช่เลย ระบบที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่ามณฑลอำนาจหรือแมนดาล่านั่นแหละ ศูนย์กลางคือราชวงศ์คือองค์กษัตริย์ แล้วอำนาจมันค่อยๆ จางออกไปตามระยะทาง
ฟังดูเหมือน Wi-Fi โบราณนะ ใกล้เราเตอร์ก็แรง ไกลก็อ่อน
<laughs> ประมาณนั้นเลย เมืองที่อยู่ใกล้ก็ขึ้นตรง เมืองที่ไกลหน่อยก็อาจขึ้นกับหลายเจ้าในเวลาเดียวกัน
ตรงนี้แหละที่คนสมัยใหม่งง ทำไมเมืองหนึ่งส่งบรรณาการให้สองที่ได้
เพราะเขาไม่ได้มองว่ามันขัดแย้ง เขามองว่ามันคือการเอาตัวรอด เมืองเล็กๆ ต้องรักษาสมดุล ไม่งั้นโดนกลืน
แล้วราชวงศ์ไทยในช่วงนั้นบทบาทหลักไม่ใช่ผู้นำชาติ แต่เป็นเหมือนเจ้าของเครือข่ายอำนาจ
ถูกต้อง และคำว่าราชวงศ์ก็ไม่ได้หมายถึงสายเลือดล้วนๆ แบบในนิยาย บางทีก็เกิดจากการยึดอำนาจ การแต่งงาน การเป็นเขย เป็นญาติ
อย่างสุโขทัยเองคนชอบจำว่าเป็นอาณาจักรแรกของไทย แต่ถ้ามองตามบริบทจริง ๆ มันคือศูนย์อำนาจหนึ่งในหลายศูนย์
และบทบาทของพ่อขุนในยุคนั้นไม่ใช่กษัตริย์แบบสมัยใหม่ แต่เป็นพ่อของเมือง
พ่อในความหมายที่ทั้งดูแล ทั้งควบคุม ทั้งตัดสินชีวิตคนได้
ใช่ อย่างศิลาจารึกหลักที่ 1 พศ 2135 ก็เล่าว่าถ้าใครเดือดร้อนก็มาตีระฆังหน้าวัง ฟังดูอบอุ่นนะ แต่ก็สะท้อนว่าอำนาจมันรวมศูนย์มาก
คือถ้าพ่ออารมณ์ดี เมืองก็สงบ ถ้าพ่อไม่อยู่หรืออ่อนแอ เมืองก็สั่นคลอนทันที
และพอเข้าสู่ยุคอยุธยาภาพนี้ยิ่งชัด ราชวงศ์ไม่ใช่แค่ศูนย์กลางการเมือง แต่เป็นศูนย์กลางจักรวาลในความเชื่อ
กษัตริย์คือสมมุติเทพ
ใช่ แนวคิดนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะ มันเอามาจากเขมร จากอินเดีย ผสมศาสนาพราหมณ์กับพุทธ
พอเป็นสมมุติเทพ แผ่นดินก็ไม่ใช่ของประชาชน แต่เป็นของพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
และคนที่อยู่บนแผ่นดินก็เหมือนอยู่ใต้ร่มเงาของราชวงศ์นั้น
ซึ่งถ้าราชวงศ์แข็งแรง บ้านเมืองก็มั่นคง แต่ถ้าราชวงศ์เริ่มมีปัญหา
แย่งราชสมบัติขุนนางแตกขอกกัน เมืองประเทศก็พังตาม
อย่างปลายอยุธยาเนี่ยเห็นชัดมาก ราชวงศ์บ้านพลูหลวงขึ้นมาในช่วงที่ระบบมันสั่นคลอนแล้ว
ใช่ พศ 1231 หลังเหตุการณ์เปลี่ยนแผ่นดินขับฝรั่งเศสออกไป อำนาจมันเหมือนเย็บปะผ้า
คือยังเรียกว่าอาณาจักรอยู่ แต่แก่นมันไม่เหมือนเดิม
และตรงนี้แหละที่สำคัญ ก่อนจะมีคำว่าชาติชาติ บทบาทราชวงศ์คือตัวแทนความเป็นระเบียบโลก
ถ้าไม่มีราชวงศ์ก็เหมือนไม่มีโครง ไม่รู้ว่าใครใหญ่ใครเล็ก
คนไม่ได้สาบานต่อธงแต่สาบานต่อเจ้าต่อราชวงศ์
ซึ่งฟังดูไกลตัวนะ แต่จริง ๆ มันส่งผลถึงวิธีคิดของเรามาจนถึงทุกวันนี้
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราค่อยๆ แกะกันว่า จากแผ่นดินของกษัตริย์มันกลายมาเป็นของชาติได้ยังไง
เออ ค่อยๆ เล่าแบบนี้แหละ ดึกๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคนฟังตามทันเอง จริง ๆคำว่าชาติเนี่ย ถ้าเราเอาไปพูดกับคนสมัยอยุธยาตอนต้น เขาอาจจะงงนะว่ามันคืออะไร
ใช่ เขาจะถามกลับว่า ชาติไหน ชาติใคร เพราะสำหรับเขาตัวตนมันผูกกับเมือง กับเจ้ามากกว่าภาพรวมใหญ่
อย่างคนอยุธยาเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนไทย เขาบอกว่าเป็นคนกรุง เป็นไพร่หลวงของพระเจ้าแผ่นดิน
ๆ หรือบางทีก็บอกเลยว่าข้าเป็นคนของเจ้านายท่านนี้
ฟังดูเหมือนสังกัดบริษัทนะ
<laughs> ใช่ แบบยุคโบราณ ใครดูแลเราเราก็อยู่กับคนนั้น
ตรงนี้ทำให้เห็นว่าบทบาทราชวงศ์มันลึกกว่าการปกครองนะ มันคือการให้ความคุ้มครอง
แลกกับแรงงาน ภาษี และชีวิตยามสงคราม
อย่างระบบไพร่ที่เริ่มชัดในอยุธยา ไพร่หลวง ไพร่สม มูลนาย มันคือโครงสร้างที่ผูกคนเข้ากับราชวงศ์แบบตรงๆ
ไพร่ต้องขึ้นทะเบียนต้องถูกเกณฑ์แรงงานปีละ 6 เดือน
ถ้าเป็นไพร่หลวงก็ตรงกับพระมหากษัตริย์
ถ้าเป็นไพร่สมก็อยู่กับขุนนาง แต่สุดท้ายอำนาจสูงสุดก็ยังอยู่ที่ราชวงศ์
ซึ่งตรงนี้ทำให้ราชวงศ์ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ แต่เป็นเจ้าของทรัพยากรมนุษย์จริง
ใช่ คนคือกำลังการผลิต กำลังทหารและกำลังสร้างเมือง
ๆ ลองคิดดูนะ วัด วัง คูเมือง ถนน ทั้งหมดสร้างด้วยแรงไพร่
และคนสมัยนั้นไม่ได้มองว่ามันโหดร้ายแบบที่เรามองวันนี้ มันคือหน้าที่
หน้าที่ต่อเจ้า ต่อราชวงศ์ ต่อแผ่นดินของท่าน
เพราะแผ่นดินยังไม่ใช่ของเรา
พอพูดถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มถามว่า แล้วคนธรรมดาเขารู้สึกยังไง
จากบันทึกฝรั่งอย่างของเดลาลูแบร์ปลายอยุธยาเขาเขียนไว้ชัดเลยว่า คนสามัญไม่ได้มีสิทธิ์อะไรกับรัฐ
ชีวิตขึ้นกับนาย กับเจ้า กับดวงล้วนๆ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็รู้สึกว่ามีที่พึ่ง เพราะถ้าอยู่ใต้ร่มเงาราชวงศ์ที่แข็งแรง อย่างอยุธยาช่วงสมเด็จพระนเรศวรหรือสมเด็จพระนารายณ์บ้านเมืองมันมั่นคงจริง
สมเด็จพระนเรศวรนี่ชัดมาก บทบาทราชวงศ์คือผู้นำการรวมศูนย์อำนาจ
ประกาศอิสรภาพ พศ 2127 ไม่ได้ประกาศในนามชาติ แต่ประกาศในนามพระองค์
คือกรุงศรีอยุธยาไม่ขึ้นกับหงสาวดีอีกต่อไป ไม่ใช่ประชาชนเป็นอิสระ
ใช่ มันคือการเปลี่ยนเจ้านายไม่ใช่เปลี่ยนระบบ
แล้วพอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์หลังเสียกรุงพศ 2310 บทบาทราชวงศ์ยิ่งชัดขึ้นไปอีก
เพราะบ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆ ถ้าไม่มีราชวงศ์ใหม่ที่แข็งแรงมันไม่เหลืออะไรเลย
พระเจ้าตากสินกับราชวงศ์ธนบุรีคือกรณีศึกษาชัดมาก
ใช่ พระองค์ต้องรวบรวมผู้คนที่ไม่ได้คิดว่าเป็นชาติเดียวกัน แต่คิดว่าใครคุ้มครองได้ก็ไปอยู่ด้วย
เมืองไหนยอม เมืองไหนแข็งขืน พระองค์ต้องตัดสินใจเร็วมาก
เพราะถ้าช้าแผ่นดินก็หาย
และพอถึงรัชกาลที่ 1 ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์พศ 1322 บทบาทราชวงศ์คือผู้ฟื้นระเบียบโลกเดิม
ฟื้นกฎหมาย ตราสามดวง ฟื้นพิธีกรรม ฟื้นภาพสมมุติเทพ
ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ชาติ แต่มันคือการทำให้แผ่นดินกลับมาอยู่ใต้เจ้าของคนเดียวอีกครั้ง
ซึ่งถ้าเรามองดีๆ ความคิดเรื่องชาติมันยังไม่จำเป็นเลยในตอนนั้น
เพราะสิ่งที่คนต้องการคือความมั่นคง ไม่ใช่อุดมการณ์
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราค่อยๆ แกะกันว่า จุดไหนที่ราชวงศ์เริ่มต้องปรับบทบาทจากเจ้าของแผ่นดินมาเป็นผู้นำของชาติ
ซึ่งบอกเลยจุดนั้นมันไม่ได้โรแมนติกเท่าในหนังสือเรียนเลย จริง ๆคำว่าชาติเนี่ย ถ้าเราเอาไปพูดกับคนสมัยอยุธยาตอนต้น เขาอาจจะงงนะว่ามันคืออะไร
ใช่ เขาจะถามกลับว่า ชาติไหน ชาติใคร เพราะสำหรับเขาตัวตนมันผูกกับเมืองกับเจ้ามากกว่าภาพรวมใหญ่
อย่างคนอยุธยาเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนไทย เขาบอกว่าเป็นคนกรุง เป็นไพร่หลวงของพระเจ้าแผ่นดิน
ๆ หรือบางทีก็บอกเลยว่าข้าเป็นคนของเจ้านายท่านนี้
ฟังดูเหมือนสังกัดบริษัทนะ
<laughs> ใช่ แบบยุคโบราณ ใครดูแลเราเราก็อยู่กับคนนั้น
ตรงนี้ทำให้เห็นว่าบทบาทราชวงศ์มันลึกกว่าการปกครองนะ มันคือการให้ความคุ้มครอง
แลกกับแรงงาน ภาษี และชีวิตยามสงคราม
อย่างระบบไพร่ที่เริ่มชัดในอยุธยา ไพร่หลวง ไพร่สม มูลนาย มันคือโครงสร้างที่ผูกคนเข้ากับราชวงศ์แบบตรงๆ
ไพร่ต้องขึ้นทะเบียนต้องถูกเกณฑ์แรงงานปีละ 6 เดือน
ถ้าเป็นไพร่หลวงก็ตรงกับพระมหากษัตริย์
ถ้าเป็นไพร่สมก็อยู่กับขุนนาง แต่สุดท้ายอำนาจสูงสุดก็ยังอยู่ที่ราชวงศ์
ซึ่งตรงนี้ทำให้ราชวงศ์ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ แต่เป็นเจ้าของทรัพยากรมนุษย์จริง ๆ
ใช่ คนคือกำลังการผลิต กำลังทหาร และกำลังสร้างเมือง
ลองคิดดูนะ วัด วัง คูเมือง ถนน ทั้งหมดสร้างด้วยแรงไพร่
และคนสมัยนั้นไม่ได้มองว่ามันโหดร้ายแบบที่เรามองวันนี้ มันคือหน้าที่
หน้าที่ต่อเจ้า ต่อราชวงศ์ ต่อแผ่นดินของท่าน
เพราะแผ่นดินยังไม่ใช่ของเรา
พอพูดถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มถามว่า แล้วคนธรรมดาเขารู้สึกยังไง
จากบันทึกฝรั่งอย่างของเดลาลูแบร์ปลายอยุธยาเขาเขียนไว้ชัดเลยว่า คนสามัญไม่ได้มีสิทธิ์อะไรกับรัฐ
ชีวิตขึ้นกับนาย กับเจ้า กับดวงล้วนๆ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็รู้สึกว่ามีที่พึ่ง เพราะถ้าอยู่ใต้ร่มเงาราชวงศ์ที่แข็งแรง อย่างอยุธยาช่วงสมเด็จพระนเรศวรหรือสมเด็จพระนารายณ์บ้านเมืองมันมั่นคงจริง
สมเด็จพระนเรศวรนี่ชัดมาก บทบาทราชวงศ์คือผู้นำการรวมศูนย์อำนาจ
ประกาศอิสรภาพ พศ 2127 ไม่ได้ประกาศในนามชาติ แต่ประกาศในนามพระองค์
คือกรุงศรีอยุธยาไม่ขึ้นกับหงสาวดีอีกต่อไป ไม่ใช่ประชาชนเป็นอิสระ
ใช่ มันคือการเปลี่ยนเจ้านายไม่ใช่เปลี่ยนระบบ
แล้วพอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์หลังเสียกรุงพศ 2310 บทบาทราชวงศ์ยิ่งชัดขึ้นไปอีก
เพราะบ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆ ถ้าไม่มีราชวงศ์ใหม่ที่แข็งแรงมันไม่เหลืออะไรเลย
พระเจ้าตากสินกับราชวงศ์ธนบุรีคือกรณีศึกษาชัดมาก
ใช่ พระองค์ต้องรวบรวมผู้คนที่ไม่ได้คิดว่าเป็นชาติเดียวกัน แต่คิดว่าใครคุ้มครองได้ก็ไปอยู่ด้วย
เมืองไหนยอม เมืองไหนแข็งขืน พระองค์ต้องตัดสินใจเร็วมาก
เพราะถ้าช้าแผ่นดินก็หาย
และพอถึงรัชกาลที่ 1 ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์พศ 2322 บทบาทราชวงศ์คือผู้ฟื้นระเบียบโลกเดิม
ฟื้นกฎหมาย ตราสามดวง ฟื้นพิธีกรรม ฟื้นภาพสมมุติเทพ
ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ชาติ แต่มันคือการทำให้แผ่นดินกลับมาอยู่ใต้เจ้าของคนเดียวอีกครั้ง
ซึ่งถ้าเรามองดีๆ ความคิดเรื่องชาติมันยังไม่จำเป็นเลยในตอนนั้น
เพราะสิ่งที่คนต้องการคือความมั่นคง ไม่ใช่อุดมการณ์
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราค่อยๆ แกะกันว่า จุดไหนที่ราชวงศ์เริ่มต้องปรับบทบาทจากเจ้าของแผ่นดินมาเป็นผู้นำของชาติ
ซึ่งบอกเลยจุดนั้นมันไม่ได้โรแมนติกเท่าในหนังสือเรียนเลย
จุดเปลี่ยนมันเริ่มชัดจริง ๆ ตอนที่โลกภายนอกมันเคาะประตูแรงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ไม่ใช่แค่เคาะนะ บางทีก็เอาปืนเอาเรือรบมาจอดหน้าบ้านเลย
ปลายศตวรรษที่ 18 ต่อศตวรรษที่ 19 ชาติตะวันตกเริ่มนิยามคำว่ารัฐแบบใหม่ มีพรมแดน มีแผนที่ มีอธิปไตย
แต่สยามตอนนั้นยังคิดแบบเดิมอยู่ แผ่นดินคือของกษัตริย์ เมืองประเทศคือเครือข่ายเมืองขึ้น
ปัญหาคือฝรั่งไม่เข้าใจระบบนี้เลย
หรือบางทีก็เข้าใจ แต่แกล้งไม่เข้าใจเพื่อจะได้ยึดง่าย
อย่างสนธิสัญญาเบาริงพศ 2398 นี้โคตรสำคัญ
ๆ ใช่ เพราะตั้งแต่วินาทีนั้น สยามถูกบังคับให้เล่นเกมโลกแบบใหม่
จากที่ราชวงศ์เคยคุมทุกอย่าง กลายเป็นว่ามีพื้นที่ที่ควบคุมไม่ได้
ศาลกงสุลสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ภาษีที่เก็บเองไม่ได้
ตรงนี้แหละที่บทบาทราชวงศ์เริ่มสั่น
เพราะถ้ายังคิดว่าแผ่นดินเป็นของกษัตริย์คนเดียว มันจะไปสู้กับแนวคิดรัฐชาติของฝรั่งไม่ได้
รัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5 เลยต้องปรับเกมครั้งใหญ่
แต่ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ทิ้งบทบาทเดิมทันทีนะ
ยังคงภาพพ่อยังเป็นสมมุติเทพ แต่เพิ่มบทบาทใหม่เข้าไป
คือเริ่มทำตัวเป็นตัวแทนของแผ่นดินมากกว่าผู้ครอบครอง
อย่างการเลิกไพร่เลิกทาสช่วงพศ 2417 ถึง 2448
ถ้ามองผิวเผินเหมือนเมตตา แต่ถ้ามองลึกมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์
จากคนเป็นของเจ้ามาเป็นราษฎรของรัฐ
และรัฐในตอนนั้นยังมีราชวงศ์เป็นหัวใจ
เริ่มมีคำว่าบ้านเมืองที่หมายถึงทุกคนมากขึ้น ไม่ใช่แค่วัง
มีระบบเทศาภิบาล แบ่งมณฑล จังหวัด อำเภอ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเมืองใหญ่บางเมืองแทบปกครองตัวเอง
ตรงนี้แหละที่ราชวงศ์เปลี่ยนจากเจ้าของเครือข่ายมาเป็นผู้จัดการระบบ
ฟังดูเหมือน CEO เลยนะ
<laughs> ใช่ CEO แห่งแผ่นดิน
แต่ถึงอย่างนั้นความคิดเรื่องชาติของประชาชนก็ยังไม่เกิดเต็มที่
เพราะสิ่งที่คนรู้สึกใกล้ตัวที่สุด ยังเป็นเจ้า ยังเป็นพระมหากษัตริย์
คนรักในหลวงก่อนจะรักชาติด้วยซ้ำ
ซึ่งถ้ามองตามบริบทมันก็สมเหตุสมผลนะ
เพราะราชวงศ์คือสิ่งที่จับต้องได้ เห็นจริง ช่วยจริง
ในขณะที่ชาติมันยังเป็นนามธรรมมาก
จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ 20 แนวคิดชาตินิยมเริ่มเข้ามาแรงขึ้น
โรงเรียน หนังสือพิมพ์ เพลงชาติ ธงชาติ
ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือใหม่ที่ทำให้คนเริ่มคิดว่าเราเป็นกลุ่มเดียวกัน
และราชวงศ์ก็ต้องปรับบทบาทอีกครั้ง จากศูนย์กลางทุกอย่างมาเป็นสัญลักษณ์สูงสุด
แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆนะ
ใช่ เพราะความคิดแบบเก่ากับแบบใหม่ มันซ้อนกันอยู่ยาวมาก
เดี๋ยวตอนต่อไป เราจะคุยกันตรงจุดปะทะจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคำว่าชาติเริ่มดังเทียบเท่าคำว่าเจ้า
บอกเลยตอนนั้นแหละดราม่าจริง ไม่ใช่แค่ในตำรา
จุดปะทะที่ว่ามันไม่ได้มาแบบตูมเดียวจบนะ มันค่อยๆสะสม เหมือนความอึดอัดที่พูดไม่ออก
ใช่ เป็นความอึดอัดที่อยู่ในหัวคน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ต่อรัชกาลที่ 6
คนกลุ่มนี้เริ่มได้เรียนหนังสือแบบตะวันตก เริ่มอ่านหนังสือพิมพ์ เห็นโลกนอกสยาม
แล้วเขาเริ่มถามคำถามที่สมัยก่อน แทบไม่มีใครกล้าถาม
อย่างเช่น บ้านเมืองนี้เป็นของใครกันแน่
ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นคำตอบมันชัดมาก ของพระเจ้าแผ่นดิน
แต่พอแนวคิดรัฐชาติเริ่มแรงคำตอบมันเริ่มไม่ชัด
รัชกาลที่ 6 นี้น่าสนใจมาก พระองค์พยายามสร้างชาติโดยที่ยังให้ราชวงศ์เป็นแกน
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ใช่เลย สโลแกนนี้ไม่ได้เกิดลอยๆ มันคือความพยายามผสานของเก่ากับของใหม่
ทำให้คนรักชาติผ่านการรักสถาบัน
มีลูกเสือ มีเสือป่า มีพิธี มีสัญลักษณ์เต็มไปหมด
บางคนบอกว่านี่คือชาตินิยมแบบบนลงล่าง
คือรัฐบอกว่านี่แหละชาติ แล้วให้คนเชื่อตาม
แต่ปัญหาคือสังคมมันเปลี่ยนเร็วเกิน
เศรษฐกิจ เงินเดือนข้าราชการ ความคิดเรื่องความเท่าเทียมมันเริ่มขยับ
แล้วพอถึงรัชกาลที่ 7 โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก พศ 2429 สยามก็โดนด้วย
รายได้รัฐลด แต่โครงสร้างอำนาจยังเป็นแบบเดิม
ตรงนี้แหละที่ความตึงมันเริ่มชัด ระหว่างราชวงศ์กับกลุ่มใหม่ๆ
ข้าราชการ ทหาร พลเรือนที่เรียนกลับมาจากต่างประเทศ
เขาไม่ได้คิดจะล้มเจ้าในความหมายแบบสุดโต่งนะ
แต่เขาคิดว่าบทบาทราชวงศ์มันควรเปลี่ยน
จากเจ้าของประเทศมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ
และนั่นนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรารู้จักกันดี
พศ 2432
ซึ่งถ้ามองลึกๆ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนการปกครอง
แต่มันคือการนิยามใหม่ว่าประเทศนี้เป็นของใคร
จากแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ มาเป็นของประชาชนในนามชาติ
แต่ถึงจะเปลี่ยนแบบนั้น ความคิดเดิมก็ไม่ได้หายไปนะ
ใช่ มันยังฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรม ในภาษา ในความรู้สึก
เรายังพูดว่าแผ่นดินของพระหลวง ยังเรียกในหลวง
ซึ่งสะท้อนว่าบทบาทราชวงศ์ในไทยไม่เคยหายไปจริงๆ
แค่เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนตำแหน่งในโครงสร้าง
จากศูนย์กลางอำนาจมาเป็นศูนย์กลางความหมาย
และตรงนี้แหละที่ทำให้ประวัติศาสตร์ไทยมันซับซ้อนกว่าที่คิด
ไม่ใช่ขาว ไม่ใช่ดำ
แต่เป็นชั้นๆทับกันเหมือนตะกอน
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะลองคุยกันแบบสบายๆว่าแล้วคนธรรมดาอย่างเรา รับช่วงเปลี่ยนผ่านนี้มายังไง รับรู้แบบไหน เชื่ออะไร แล้วอะไรที่ยังหลงเหลือมาถึงวันนี้
จุดปะทะที่ว่ามันไม่ได้มาแบบตูมเดียวจบนะ มันค่อยๆสะสม เหมือนความอึดอัดที่พูดไม่ออก
ใช่ เป็นความอึดอัดที่อยู่ในหัวคน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ต่อรัชกาลที่ 6
คนกลุ่มนี้เริ่มได้เรียนหนังสือแบบตะวันตก เริ่มอ่านหนังสือพิมพ์ เริ่มเห็นโลกนอกสยาม
แล้วเขาเริ่มถามคำถามที่สมัยก่อนแทบไม่มีใครกล้าถาม
อย่างเช่น บ้านเมืองนี้เป็นของใครกันแน่
ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นคำตอบมันชัดมาก ของพระเจ้าแผ่นดิน
แต่พอแนวคิดรัฐชาติเริ่มแรงคำตอบมันเริ่มไม่ชัด
รัชกาลที่ 6 นี่น่าสนใจมาก พระองค์พยายามสร้างชาติ โดยที่ยังให้ราชวงศ์เป็นแกน
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ใช่เลย สโลแกนนี้ไม่ได้เกิดลอยๆ มันคือความพยายามประสานของเก่ากับของใหม่
ทำให้คนรักชาติ ผ่านการรักสถาบัน มีลูกเสือ มีเสือป่า มีพิธี มีสัญลักษณ์เต็มไปหมด
บางคนบอกว่านี่คือชาตินิยมแบบบนลงล่าง
คือรัฐบอกว่านี่แหละชาติ แล้วให้คนเชื่อตาม แต่ปัญหาคือสังคมมันเปลี่ยนเร็วเกิน
เศรษฐกิจ เงินเดือน ข้าราชการ ความคิดเรื่องความเท่าเทียมมันเริ่มขยับ
แล้วพอถึงรัชกาลที่ 7 โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก พศ 2472 สยามก็โดนด้วย
รายได้รัฐลด แต่โครงสร้างอำนาจยังเป็นแบบเดิม
ตรงนี้แหละที่ความตึงมันเริ่มชัด ระหว่างราชวงศ์กับกลุ่มใหม่ๆ ข้าราชการ ทหาร พลเรือนที่เรียนกลับมาจากต่างประเทศ
เขาไม่ได้คิดจะล้มเจ้าในความหมายแบบสุดโต่งนะ
แต่เขาคิดว่าบทบาทราชวงศ์มันควรเปลี่ยน จากเจ้าของประเทศมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ และนั่นนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรารู้จักกันดี พศ 2475
ซึ่งถ้ามองลึกๆ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนการปกครอง
แต่มันคือการนิยามใหม่ว่า ประเทศนี้เป็นของใคร จากแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ มาเป็นของประชาชนในนามชาติ
แต่ถึงจะเปลี่ยนแบบนั้น ความคิดเดิมก็ไม่ได้หายไปนะ
ใช่ มันยังฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรม ในภาษา ในความรู้สึก
เรายังพูดว่าแผ่นดินของพ่อหลวง ยังเรียกในหลวง
ซึ่งสะท้อนว่าบทบาทราชวงศ์ในไทยไม่เคยหายไปจริงๆ แค่เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนตำแหน่งในโครงสร้าง จากศูนย์กลางอำนาจมาเป็นศูนย์กลางความหมาย
และตรงนี้แหละที่ทำให้ประวัติศาสตร์ไทยมันซับซ้อนกว่าที่คิด
ไม่ใช่ขาว ไม่ใช่ดำ แต่เป็นชั้นๆ ทับกันเหมือนตะกอน
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะลองคุยกันแบบสบายๆว่า แล้วคนธรรมดาอย่างเรารับช่วงเปลี่ยนผ่านนี้มายังไง
รับรู้แบบไหน เชื่ออะไร แล้วอะไรที่ยังหลงเหลือมาถึงวันนี้ ถ้าพูดถึงคนธรรมดาเนี่ย จริง ๆ เขาไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วบอกว่า วันนี้เราจะเป็นคนของชาติแล้วนะ มันไม่เกิดแบบนั้น
ใช่ การเปลี่ยนผ่านมันเงียบมาก เงียบจนคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
สำหรับชาวบ้านในต่างจังหวัด ชีวิตยังเหมือนเดิม ทำนา เสียภาษี เข้าเกณฑ์ทหาร แค่เปลี่ยนจากรับคำสั่งจากเจ้าเมือง มาเป็นข้าราชการที่ถือเอกสาร จากอำนาจที่มองเห็นได้ เป็นอำนาจที่จับต้องยากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่คือภาพของราชวงศ์ในฐานะศูนย์รวมใจ แม้หลัง 2475 แล้ว บทบาททางการเมืองจะลดลง แต่บทบาททางความรู้สึกกลับชัดขึ้น
อันนี้น่าสนใจนะ เหมือนยิ่งไม่ใช่เจ้าของประเทศ ยิ่งกลายเป็นของทุกคน
เหมือนความสัมพันธ์ เปลี่ยนจากเจ้านายกับไพร่มาเป็นพ่อกับลูกในเชิงสัญลักษณ์ และสัญลักษณ์พวกนี้ถูกส่งต่อผ่านโรงเรียน เพลง ภาพยนตร์ งานรัฐพิธี
เด็กเรียนประวัติศาสตร์แบบมีตัวเอก มีผู้เสียสละ มีเรื่องเล่า
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องโกหกนะ แต่มันคือการเลือกเล่า
เลือกเล่าให้ราชวงศ์เป็นรากของแผ่นดิน
ทั้งที่จริงแล้วก่อนมีคำว่าชาติ ราชวงศ์คือแผ่นดินเอง
ต่างกันนิดเดียว แต่ความหมายเปลี่ยนทั้งระบบ
และพอเวลาผ่านไป คนรุ่นใหม่ก็เริ่มตั้งคำถามอีก คำถามเดิม แต่ถามในบริบทใหม่
ราชวงศ์ควรมีบทบาทแค่ไหน ในโลกที่คำว่าชาติมันชัดขึ้นทุกวัน
ซึ่งคำถามนี้ไม่มีคำตอบเดียว และไม่ควรมีด้วย เพราะถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ บทบาทราชวงศ์ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
มันเปลี่ยนตามโลก เปลี่ยนตามแรงกดดัน เปลี่ยนตามผู้คน
จากเจ้าของแผ่นดินมาเป็นผู้คุ้มครอง จากผู้คุ้มครองมาเป็นสัญลักษณ์
และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่คำว่าประเทศชาติ จะมีความหมายแบบที่เราเข้าใจกันวันนี้
พอฟังมาถึงตรงนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเลยก็ได้
แค่เข้าใจว่าโครงสร้างความคิดมันเดินทางมาไกลแค่ไหน และทำไมบางความรู้สึกถึงยังฝังอยู่ในสังคมเรา
เพราะมันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันสะสมมาหลายร้อยปี เหมือนบทสนทนานี้แหละ ค่อยๆไหล ค่อยๆต่อ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราค่อยปิดด้วยคำถามง่ายๆว่า ในวันนี้เราอยู่ตรงไหน ระหว่างแผ่นดินของเจ้ากับประเทศของเรา เอาแบบไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ แค่ฟังแล้วเก็บไปคิดเงียบๆก่อนนอน
เอาจริงนะคำถามว่าเราอยู่ตรงไหนระหว่างแผ่นดินของเจ้ากับประเทศของเรา มันไม่ใช่คำถามแบบสอบผ่านสอบตก
ใช่ มันเป็นคำถามที่แต่ละคนตอบไม่เหมือนกัน แล้วคำตอบก็เปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตด้วย
ตอนเด็กเราอาจรับเรื่องเล่ามาแบบไม่ตั้งคำถาม
โตขึ้น เริ่มสงสัย เริ่มเทียบ เริ่มเอาประวัติศาสตร์ไปชนกับชีวิตจริง
และพอมองย้อนกลับไปจะเห็นเลยว่าราชวงศ์ไทยก่อนมีคำว่าประเทศชาติ ไม่ได้เลว ไม่ได้ดี
แต่มันจำเป็นในบริบทของยุคนั้น
ถ้าไม่มีศูนย์กลางแบบราชวงศ์แผ่นดินนี้อาจแตกย่อยจนไม่เหลือชื่อด้วยซ้ำ
และถ้าไม่ปรับบทบาทตามโลกใหม่ เราก็อาจไม่รอดเหมือนกัน
สิ่งที่น่าสนใจคือคนไทยจำนวนมากรับสองความคิดนี้พร้อมกันได้
ทั้งรักชาติ ทั้งผูกพันกับสถาบัน
ซึ่งถ้าไปดูประเทศอื่นๆที่ผ่านการเปลี่ยนผ่านแบบรุนแรงกว่านี้
เขาต้องตัดขาด แต่ของไทยคือค่อยๆเปลี่ยน
ช้า บางทีช้าจนคนรุ่นใหม่อึดอัด
แต่ก็ช้าจนไม่แตกหัก
นี่อาจเป็นเสน่ห์หรืออาจเป็นปัญหาก็แล้วแต่มุมที่มอง
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดตั้งต้นจริงๆ
ก่อนจะมีคำว่าชาติ ก่อนจะมีธง ก่อนจะมีเพลง
มันเริ่มจากความสัมพันธ์ง่ายๆ ระหว่างคนกับคน
ใครคุ้มครอง ใครดูแล
ใครทำให้เรารอด
แล้วราชวงศ์ในอดีตก็คือคำตอบนั้นในเวลานั้น
วันนี้คำตอบอาจไม่เหมือนเดิม
แต่การเข้าใจคำตอบเก่าๆ ไม่ได้ทำให้เราล้าหลัง
มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น
เข้าใจว่าทำไมบางเรื่องถึงอ่อนไหว
ทำไมบางคำถึงหนัก
และทำไมประวัติศาสตร์ไทยถึงไม่เคยเล่าได้ในประโยคเดียว
ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณจริง ๆ
ดึกๆ นั่งคุยกันยาวขนาดนี้ เหมือนมีเพื่อนอีกคนอยู่หน้าไมค์
ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้คุยกันหน่อย
ช่องผู้เฝ้าตำนานยังมีเรื่องเก่าๆอีกเยอะ
เรื่องที่ไม่ได้รีบสรุป แต่ชวนคิดไปยาวๆ
คืนนี้ขอบคุณที่นั่งฟังกัน
แล้วเจอกันเรื่องหน้าในช่องผู้เฝ้าตำนาน